สวัสดีชาวโคตรเด็ดทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมยังไง2วันที่ผ่านมาหรือว่าสัปดาห์ที่แล้วนี่ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าบอลพรีเมียร์ลีกนี่มีการเลื่อนไปนะครับผมทำให้ ทีเด็ดที่ผมทำไปนี่ไม่รู้ว่าทำให้ใครดูนะครับผมทำให้ใครแทงก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมก็มีการคาดเคลื่อนกันเล็กน้อยนะครับผมเนื่องจาก องค์ราชินีของประเทศอังกฤษเนาะเขาสวรรคตนะครับผมก็เลยต้องทำให้การแข่งขันฟุตบอลเลื่อนออกไปก่อนนั่นเองนะครับผมแต่ว่าสัปดาห์นี้มาอย่างแน่นอนครับผมวันที่ 17 กันยายน 2565 ครับผมวูฟแฮมตันครับผมพบกับแมนซิตี้ในเวลา 18:30 น.นะครับผมและทางด้านของนิวคาสเซิลครับผมพบกับทางด้านของบอสมันในเวลา 21 นาฬิกาด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็บาร์เซโลนาครับผมพบกับ เอลเซ่นะครับผมแหมพูดจะเป็นชื่อขนมเลยอ่ะเดี๋ยวดูที่คู่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมกับวูฟแฮมตันครับผมพบกับแมนซิตี้ซึ่งเรียกได้ว่าแมนซิตี้นี่โอ้โห ถ้าเจอวูฟแฮมตันนี่น่าจะขยี้กันอย่างมันเมามันอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่ในบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่ก็เรียกได้ว่าทำได้ดีพอสมควรเลยแล้วกันนะครับผมก็สามารถที่จะเอาชนะเซบีย่าได้ไปถึง4-0นั่นเองนะครับผมอ่ะส่วนสถิติการพบกันนี่ก็เป็นแมนซิตี้นะครับผมที่เห็นว่าจะทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็วูฟแฮมตันนี่ก็อาจจะมีลูกขึ้นลูกสู้กลับมาก็ได้นะครับผมเอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็อย่าลืมดูสกอร์สูงต่ำด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ดูราคาอัตราการต่อรองด้วย ต่อมาครับผมนิวคาสเซิลครับผมพบกับบอสมันนั่นเองนะครับผมบอสมันครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นน้องใหม่ที่ไม่ใหม่นะครับผมก่อนหน้านี้เขาก็อยู่บนเวทีพรีเมียร์ลีกตลอดนะครับผมแต่ว่าฤดูกาลที่แล้วนี่ต้านทานทีมจากทีมไม่ไหวนะครับผมก็เลยทำให้ ต้องตกชั้นไปแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่ได้นะครับผมไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองเลยในฤดูกาลนี้นะครับผมเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วนี่ต้องเรียกได้ว่าทางด้านของเวสต์แฮมนี่คือ The Best เลยแล้วกันนะครับผมแบบเป็นม้ามืดที่แบบว่าเฮ้ยมายังไงมาได้ไงนะครับผมส่วนปีนี้นี่อาจจะเป็นนิวคาสเซิลก็ได้นะครับผมส่วนทางด้านของเวสต์แฮมที่ผมได้แซวไปเมื่อสักครู่นี้ก็ ในฤดูกาลนี้นี่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็ต้องดูกันยาวๆแล้วกันนะครับผมว่าพรีเมียร์ลีกปีนี้จะเป็นยังไงนะครับผมนิวคาสเซิลพบกับบอสมันครับผมเดี๋ยวเรามาดูสถิติทั้งของทั้ง2ทีมกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมนิวคาสเซิลครับผมก็เรียกได้ว่าเสมอให้กับคริสตัลพาเลซมาก่อนหน้านี้นะครับผมแล้วก็แพ้กับลิเวอร์พูลไปเสมอกับวูฟแฮมตันเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่นี่ทางด้านของ นิวคาสเซิลก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นม้ามืดไม่มืดจริงก็ได้นะครับผมแต่ว่าทางด้านของบอสมันนี่ก็เป็นน้องใหม่นะครับผมที่เพิ่งขึ้นมาเหมือนกันนะครับผมก็อาจจะเอาแน่เอานอนกับ ทางด้านของบอลพรีเมียร์ลีกไม่ได้นะครับผมแต่ว่าต้องบอกว่าทีมเล็กๆอย่างเงี้ยเขาชอบที่จะแบบว่าฮึดในตอนช่วงแรกๆเพื่อเก็บแต้มให้มีกำลังใจนะครับผมเอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่นี่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคู่นี้แต่ถ้าถามผมว่าผมจะกาใครเนี่ยผมก็ เอาเป็นว่ายังไงขออนุญาตกาที่ นิวคาสเซิลแล้วกันครับผม บาร์เซโลนาครับผมพบกับเอลเซ่นะครับผมก็เรียกได้ว่าอาจจะชื่อเหมือนขนมบ้านเรานะครับผมแต่จริงๆแล้วเป็นทีมสโมสรจากทางด้านของลาลิก้าสเปนนั่นเองนะครับผมบาร์เซโลนาครับผมก็ไปสะดุดให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนาะแบบว่าต้านทานไม่ไหวจริงๆนะครับผมด้วยความที่บาเยิร์นมิวนิกนี่ครบเครื่องกว่าแล้วก็ต้องบอกว่าฟอร์มนัดนั้นนี่เรียกได้ว่าเล่นดีด้วยนะครับผมก็เป็นว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยทางด้านของบาร์เซโลนานะครับผมก็กำลังอยู่ในช่วงที่ดำดิ่งลงไปแต่ว่าตอนนี้กำลังปลุกฟื้นขึ้นมานะครับผมเอาเป็นว่ายังไงแฟนบาร์ซ่าก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปแล้วกันนะครับผมอาจจะกลับมาพังงาดได้อีกครั้งในเหมือนในช่วงยุคของเอโต้ยุคของดาวิดปิยาแล้วก็เมสซี่นั่นเองนะครับผมอ่ะตอนนี้ก็อาจจะเป็นยุคของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสถิติการพบกันของทั้ง 2 ทีมกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมทางด้านของบาร์ซ่าครับผมอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับผมว่าไปสะดุดแพ้ให้กับทางด้านของ บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมส่วนทางด้านของเอลเซ่นี่เรียกได้ว่ายังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับผม ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยในลาลิก้าสเปนนะครับผมก็มาเจอกับบาร์ซ่าค่อนข้างที่จะหนักหน่วงกันพอสมควรเลยแล้วกันนะครับผมส่วนสถิติการพบกันของทั้ง2ทีมนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นทางด้านของบาร์เซโลนานะครับผมที่ทำได้เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมเจอกัน3นัดบาร์เซโลนาซัดเรียบ3นัดเลยแล้วกันนะครับผมคู่นี้ไม่ยากครับผมแต่ว่าจะไปยากตรงราคาอัตราการต่อรองนะครับผมยังไงก็ดูดีๆก่อนที่จะกาลงไปด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะก็เป็นว่ายังไง3คู่ใหญ่ๆ3คู่เด็ดๆวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงช่วงนี้ก็ฝนค่อนข้างที่จะตกบ่อยนะครับผมทาง หลายๆพื้นที่นี่ก็น้ำท่วมนะครับผมยังไงก็ระวังโรคภัยไข้เจ็บที่จะตามกันมาด้วยแล้วกันนะครับผมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับผมยังไงสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมหากใครอยากจะสมัครสมาชิกก็สามารถคลิกที่ลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยสวัสดีครับ
What a man I will rush. The one you want the best, I better will be crushed. Better pay a higher price, no discount. We all in love, no we.